อ่ะ มา ต่อกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็สวนเข้าไปด้านข้างเหมือนกัน แล้วก็เป็นสีขาว อันนี้ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนี้นะ ถ้าเชือกอยู่ตรงไหนนะคะ เม็ดนั้นจะเป็นสีนั้นได้เลยค่ะ อันนี้เทคนิคง่ายๆนะคะ ถ้าอยากให้ เป็นสีไหนก็ดูที่เชือก สอง ไปเรื่อยได้เลย อันนี้เป็นแถวที่สองนะคะ จะฝั่งละสองแถวเนาะ ก็จะกลายเป็นห้าแถว คือพวงมาลัยหนึ่งพวงเนี่ย เราจะใช้จะร้อยกันห้าแถวนะคะ ปล่อยหนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่ง อย่างที่บอกเชือกเราจะไม่ให้ยาวมากนะคะ เพราะเดี๋ยวก็จะพันกันลุงลังไปหมด เอ็นนะคะ ถ้ายาวก็จะดึงยาก เดี๋ยวเรา อาศัยต่อเอาค่ะ หมดแล้วก็ต่อ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวต่อไปสีเขียวเราจะใส่เป็นตรงไหน อันนี้ยังขาวอยู่นะคะ อันที่สองเราจะสวน นี่นะคะ ที่เราสอดสีเขียวเนี่ย ไอ้ตรงที่เราเราเห็นอยู่เนี่ย เราอยากจะให้เป็น สีอะไรก็ได้เลย อันนี้จะต้องเป็นสี เขียวถูกต้องไหม ใส่แดงหนึ่งไปก่อน ไอ้ขาวหนึ่ง ก็เขียว ลายก็เขาก็จะไปตามของเขาค่ะ นี่ปั๊บนะ สอดเข้าไป ดูดีๆนะคะ ว่าคือตรงไหนเราอยากให้เป็นสีอะไรเหมือนตรงเนี้ย เราอยากให้เป็นสีสีขาวเพื่อที่เขาจะไปอย่างนี้เราก็ใส่สีขาว ดูดูว่าเอ็นอยู่ช่องระหว่างไหนอะค่ะ เอ็นช่องระหว่างไหนก็คือสีนั้นนะคะ ตรงเนี้ย อันนี้ช่องระหว่างนี้เราอยากจะให้เขาเป็นสีอะไร เป็นสีเขียวก็ใส่สีเขียว แต่เนี้ยก็คือเขียวทั้งสองเม็ดถูกต้องไหม ต้องนะจ๊ะ อ่าโอเค ใส่ไปก่อนนะ เป็นเขียวสองเม็ด ถ้าทำที่เป็นลายๆเนี่ยต้องค่อนข้างละเอียดนิดนึง ถ้าใส่ผิดแถวหนึ่งไม่ทันได้มองก็รื้อยาวเลยนะคะ รื้อกันยาว อ่า ไปแถวที่สองนี่เขียว เขียวยาวไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปก็เป็น อาจจะให้ตรงนี้เป็นเขียว ตรงนี้เป็นขาวนะคะ ก็เขียวหนึ่งขาวหนึ่ง ไม่งงนะคะ ค่อยๆ เดี๋ยวก็ถามได้นะจ๊ะ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้นะ ต้องทำก่อนค่ะ ถ้าไม่ทำเราจะไม่เข้าใจอ่ะ ต้องลงมือทำก่อน อันนี้เป็นเขียวอ่อนกับขาวแล้ว เขียวเราสองแถวไปแล้ว อันนี้ขาวแล้วก็เขียวอ่อนเนาะ เขียวอ่อน ต่อไปเขียวอ่อนแล้วก็ขาว โอเค แล้วก็จะค่อยๆจะเหมือนลายละ แล้วก็ขาว ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ หมุนพอไหม ถ้ายังไม่พอสามเที่ยว ไป เห็นไหมคะ เขาก็จะไล่ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ดูนะ อันนี้ก็ใช้อาศัยประสบการณ์ อาศัยความชำนาญนะคะ แล้วเราพอเราทำได้อันนึงแล้วอันที่สองก็ง่ายแล้วอะค่ะ อันที่สองก็ได้แล้ว อันแรกก็พวงแรกก็จะงงๆนิดนึง ขาว ขาว เขียวเข้ม ใส่ไป เขียวเข้ม อ๋อ ไม่ใช่ เห็นไหม ผิดแล้ว อันนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จริงๆแล้วจะต้องเป็นสีขาวถูกต้องไหมคะ นี่ต้องระวังเห็นไหม ยังผิดเลย ผิดเองเลย ต้องเป็นสีขาว เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสามเหลี่ยม คือเป็นใจกลางของ พวง อ่า เห็นไหม ถ้าผิดปุ๊บ เรารีบเอาออกเลย แต่ถ้าไม่ทันได้มองนะ ไปยาว ก็ต้องกลับลื้อยาวเหมือนกันนะคะ นี่ โชคดี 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 ทำไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค ก็มาย้อนดูได้ อ่า แจ๋วเลยนี่ อันนี้ด้านในเห็นไหมคะ อ่า จะสวยแล้ว จะสวยแล้ว ไปเรื่อยๆค่ะ สู้ๆ ช่วยๆกันทำไปเรื่อยๆค่ะ อ่า ทีนี้เราจะให้เขาเป็นเฉียงด้านบน เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาเป็นเขียวอ่อนอยู่ เราต้องใส่เขียวอ่อนตรงนี้นะ สองเม็ด เขียวอ่อนแล้วก็ไปขาว อันนี้เรียงกลับมาด้านนี้จะไม่เหมือนฝั่งนี้ละ เพราะว่าจะฝั่งตรงข้ามละ อันนี้เป็นเขียวอ่อน จริงๆก็เทคนิคก็ง่ายนิดเดียวค่ะ
แอวแอวแอว
เราอยากได้สีอะไรก็คือสีสีเราจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้จะต้องสีอะไรก็คือดูเชือกค่ะ ดูที่ เอ็น นะคะ เอ็น อยู่ตรงไหน อยากได้สีอะไรก็คือตรงนั้นได้เลยค่ะ ไม่ยาก อ่า ต่อไปสีขาว ต่อไปสีเขียวสองแถวถูกต้องไหมคะ สีเขียวสีเขียวสองแถวแล้วสีขาว แล้วก็เขียวตรงนี้เม็ดหนึ่ง ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ถ้าเรามาทำ จากริมมาก่อนจะยิ่งงงนะคะ ถ้าถ้าอันนี้คือเทคนิคของการดาเองนะคะ ท่านใดที่เคยทำมาแล้ว ก็ทำตามวิธีของคุณได้เลยนะคะ แต่ว่าวิธีเนี้ยการดาคิดว่าคือมันง่ายสำหรับการดานะคะ อย่างว่าเนาะพอทำไปแล้วก็คือเราก็จะรู้เรียนรู้เทคนิคของเราเองที่เราสบายใจแบบไหน
โดนเอามาทิ้งอีกแล้ว
อ่ะนี่ อันนี้คือมันสั้นละ เราก็จะเก็บแล้วนะ อืม เก็บไว้ก่อน ต่อกันเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นขาวเนาะ เมื่อกี้เชือกสั้น ขอ stop ต่อเชือกหน่อย เอ็น ต่อ เอ็น อืม ไป ถ้ายาวไปมันก็จะแบบ ลำบากนิดนึงอะเนาะ แต่ถ้าสั้นก็ต้อง ต่อบ่อย เสียเวลา แต่ถ้าเราทำเองก็ไม่ได้รีบอะไรเนาะ ทำไปเรื่อยๆ โอเค ถึงหนึ่ง อันหนึ่งก็สวน นะคะ จะสุดละ เดี๋ยวเราขึ้นแถว สามกันได้เลย เรามาดูขึ้นแถวสามกันนะ
อะไรของพี่อะ
เดี๋ยวพอสุดแล้วก็ขึ้นแถวสาม พอแถวสามเสร็จเราก็สลับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเนาะ โอเค อ่า เห็นไหม คราวนี้เราจะต้องเปลี่ยนใส่สีเขียวเพิ่มแล้วนะคะ ขาวตรงนี้เขียวจะต้องอยู่ตรงกลางนะ ขาวไปหนึ่ง เขียวเข้มหนึ่ง โอเค แต่นี่เราใส่ตรงกลางเป็นเขียวอ่อนเนาะ เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถ้าเป็นสีแจ่มๆจะดูชัดเป็นไง นี่ได้เป็นสามเหลี่ยมแล้ว <laughs> เป็นตัวมุมดอกข้าง เราจะใช้ตรงกลางเป็นดอกใหญ่เนาะ แล้วก็ดอกข้างสองอัน อ้าว สีขาวได้เลย ขาวเสร็จแล้วก็มาขึ้นแถวสามแถวสองก็จะสวยแล้วเห็นไหม ขึ้นแถวสามได้เลยใครขึ้นแถวใหม่ ขึ้นแถวใหม่ก็คงทำได้กันแล้วเนาะ เพราะว่าขึ้นหลาย ขึ้นหลายครั้งแล้ว ให้ดูหลายครั้งแล้ว ก็แค่สามเม็ด อ่า ปล่อยสอง สวนหนึ่ง แถวต่อไปก็ปล่อยหนึ่ง สวนหนึ่งนะคะ แค่นั้นเอง ทำเสร็จพวงนี้ พวงต่อไปก็คือก็ทำได้แล้วล่ะค่ะ ทำเองได้แล้ว แล้วก็ลายก็เอาตามที่เราสบายใจเลย เอาตามที่เราชอบได้เลยนะคะ อืม ดู จริงๆแล้วลายของพวงมาลัยเนี่ยจะมีเยอะมาก มันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหน เรามีเวลาแบบไหน อันนี้ก็คือลายแบบง่ายๆ ก็คือเป็นไกด์ไลน์ให้เพื่อนๆได้ลองหัดทำดูก่อนเนาะ ถ้าอันนี้ได้แล้วคราวนี้ก็ลายอื่นเราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ อันนี้ได้สองแถวแล้วเห็นไหม ได้สองแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่ออีกแถวนึง แล้วส่วนฝั่งที่แถวที่สามเราจะมาต่ออีกฝั่งนึงเป็นสองแถว เพราะว่าอันเนี้ยอันที่แรก อันแรกที่เราทำอ่ะ มันคือแถวกลาง อืม โอเค อ้าว ขึ้นแถวสามได้เลย ขึ้นแถวสามก็เหมือนกัน ขึ้นแถวใหม่เราก็สวน สวนย้อนกลับไปนะคะ ให้เขาไปประจบกันที่ด้านข้าง โอเค เหมือนกันนะคะ ให้เขาไปประจบกันที่ด้านข้าง สวนย้อนไป ไม่ใช่สวนย้อนเหมือนคือสวนนำหน้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ นะ ให้มาสวนกันที่เม็ดด้านข้าง แล้วก็ขึ้นแถวใหม่ได้เลย นี่นะ ให้เชือกเขามาอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นแถวใหม่ได้เลย ขึ้นแถวใหม่ โอเค อ่ะ ไปเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นสีขาวไปจนถึงนี่เลย ขึ้นแถวใหม่ก็ อันแรกก็จะใส่สามเม็ด อ่า ทิ้งลงไปสอง เม็ดที่สามสวนนะคะ เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเราเป็นแล้วนะคะ นอกจากจะทำเป็นพวงมาลัยได้แล้ว เราไปทำเป็นกล่องทิชชู่ เป็นอะไร แล้วแต่เราได้เลยค่ะ เป็นกระเป๋า เป็นที่กล่องทิชชู่ เป็น อ่า อยากจะทำอะไรแบบเล่นๆ Diy แล้วแต่ไอเดียเราได้เลย ได้หมดเลยค่ะ อันนี้ ต่อกันได้เลยนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะต่อสีเขียว สีเขียวสองแถว ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้นะคะ คือ เอ็น อยู่ตรงนี้เราก็ใช้สีขาวตรงนี้เนาะ ตามนั้นนะคะ ก็คอยสังเกตดูค่ะ ใส่พอใส่เม็ดไปแล้วมันตรงไหม ตรงโอเค ไม่ตรงก็ถอดใหม่ <coughs> ได้เลยเห็นไหม แล้วก็สีเขียว อันนี้ก็เป็นเขียวสองนะคะ ต้องคอยสังเกตด้วยนะคะ ถ้าใส่ผิดเม็ดมันก็ไม่ตรงลายเนาะ อันนี้เป็นลายสีขาว อืมเตี้ยสีขาวเสร็จแล้ว ขาวกับเขียวอ่อน ตรงนี้ ขาวตรงนี้เขียวอ่อนตรงนี้โอเค คอยเช็คลายด้วยนะลูก <laughs> เดี๋ยวมันต้องมาแก้ ขาวเขียวอ่อน โอเค ต่อไปเห็นไหมคะที่เหลือตรงนี้ก็คือเขียวเนาะ ปิด เป็นสามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยม ช่วงเหลี่ยมพอดี เขียวอ่อนสองเม็ดพอดีเลย เนี่ยค่ะพอทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะ รู้เอง โดยประสบการณ์โดยธรรมชาติ ก็หมั่นสังเกตเนาะ ต้องคนที่รักจริงๆเนาะถึงจะทำ เพราะว่ามันละเอียดอะ โอเคยาวไปเลยจ้า ตามนี้เลยอันนี้ก็ขาวทั้งสองอันนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน นะคะ ฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันขึ้นแถวสอง ก็ย้อนกลับไปดูได้ สีเขียว สอง
แล้วก็ล้างมือ
แล้วก็สีต่อไป แล้วก็ ที่เหลือก็ขาวยาวไปเลย ขาวยาวไปเลยเนาะ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่า
เนี่ยค่ะก็สีขาวเนี่ยค่ะสีขาวให้ให้ให้สุดไปเลย พอสุดแล้วเราก็มัดเชือกได้เลยนะในขั้นตอนนี้ คือ เดี๋ยวไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเราก็ไปต่อเชือกต่ออ่าเอ็นใหม่ ก็คือให้มันสุดไปตรงนี้แล้วก็มัดไปได้เลย นะโอเค แล้วก็มัดไปได้เลย เดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ episode ทรีต่อไป อ่า เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะสุดให้ดู สุดแล้วก็มัดเลย เดี๋ยวสุดแล้วก็มัดได้เลยค่ะ สุดแล้วมัดได้เลยนะ โอเค ก็เริ่มเป็นลายแล้ว และอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกัน ต่อแถวที่สาม เอ่อ ต่อแถวที่สอง แล้วก็ที่สาม เพราะ ทั้งหมด ทั้งมวลคือห้าแถว อ่า อันนี้พูดซ้ำให้ฟังนะคะ ก็คือแถวแรกที่เราขึ้นไปอ่ะจะเป็นตัว อ่า แถวกลาง แล้วก็ต่อแถวสอง แถวสาม แล้วก็สลับอีกฝั่งนึงต่อแถวสอง แถวสอง แถวสาม โอเค เราจะไม่เริ่มตั้งแต่แถวแรก บางคนอาจจะเริ่มแถวแรกก็ได้นะ แต่ว่าคือของเราการดะของเราคือเรา ถนัดแบบนี้ค่ะ เราคิดว่าแบบนี้มันไม่ค่อยงงดี แล้วเราสามารถที่จะ ออกแบบลายได้เองเลยค่ะ ถ้าเราขึ้นแถวกลางก่อน สามารถที่จะวัดขนาดได้ กำหนดขนาดของเราได้ อ่ะ นี่มัดนะคะ ก็สวนย้อนสวนไปตามแนวเขาอะค่ะ เดี๋ยวเราไปมัดตรงกลาง แล้วก็เก็บปมเข้าไปด้านในนะ อืม ใครมีอะไรสงสัยก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวจะตอบให้เป็นรายบุคคลไป ต้องเรียนเข้ามาเรียนแล้วต้องให้เข้าใจต้องให้รู้อะค่ะ ต้องเป็นนะคะ อ่า เรียนแล้วต้องเป็น เข้ามาแล้วก็ต้องเป็นออกไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ มัดแหละ มัดแล้วก็ เก็บปม สักสามก็ได้ ถ้าเชือกเล็ก ถ้าเชือกใหญ่มันต้องแค่สองนะ เพราะว่าไม่งั้น มันจะเข้าไปตันอยู่ข้างในรู เวลาเราจะสอดอะไรมันก็ไม่ได้ไง โอเค เก็บปมไว้ในข้างในได้เลยนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปขึ้นแถวที่ สอง อีก อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เป็นแถวที่สาม ที่ แถวที่สี่ ที่ห้า เรียบร้อยเลยครับ สอดเข้าไป เชือกมันเริ่มจะสั้นละ โอเค ตัดให้ชิดที่สุดเนาะ ไม่เห็นรอยต่อนะ โอเค อันนี้ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เหลือก็อีกสองแถวฝั่งนี้นะคะ ก็ทำแบบฝั่งนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี สาม